ทีนี้เดี๋ยวนี้มันมีแต่ว่าจะทำลาย ทำไมเราละทิ้งแม้แต่ธรรมะพื้นฐานคนนี้ สังคมไทยต้องฟื้นถ้าขนาด ธรรมะพื้นฐานขนาดนี้ฟื้นไม่ได้นี่ ไม่ไหวแล้ว นะอย่างน้อยคำว่ารมณีต้องกลับมานะ ต้องทำให้ได้นะ ทำไมพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ รมณีเนี่ยทุกตอนจะมีความสำคัญ เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ให้ดูสิทำไม อ้าวทำไมอยู่ๆพระพุทธเจ้าตรัสพระนนท์ ตอนจะปลงพระชนมายุสังขารน่ะ โอ้โหเต็มไปด้วยรมณีโย รมณียารมณียังที่นั่น รมณียาเวสาลีเมืองเวสาลีเป็นรมณีโอตโปธารามเป็นรมณี โอ้พระพุทธเจ้าตรัส ระบุสถานที่เป็นรมณีให้พระอานนท์ฟังไม่รู้กี่แห่ง และจึงปลงพระชนมายุสังขาร นี่ฝากชาวพุทธไว้นะ รมณีเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ย จะตรัสรู้ก็เริ่มที่รมณี สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมนะมันเป็นพื้นฐานของชีวิต สำคัญอย่างไรก็พื้นฐานการปฏิบัติธรรมด้วย แล้วก็จะปรินิพพานจะปลงพระชนมายุสังขารทำไมตรัสแต่รมณีทางนั้นเลย เนี่ย แล้วเวลาเปรียบเทียบนิพพาน เคยเห็นไหม พุทธพจน์ตรัสเทียบนิพพาน บอกว่าพระองค์เนี่ย เหมือนผู้ชี้ทางมีคนหนึ่งจะไปสู่จุดหมาย ก็ไปไม่ถูกมีทางแยกซ้ายแยกขวาจะไปทางไหน พุทธองค์เป็นผู้ชี้ทางให้เนี่ยที่เราเรียกพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้ทาง เสร็จแล้วพระองค์ก็เทียบว่าผู้ชี้ทางคือ ตถาคตใช่ไหมพระองค์ แล้วก็ในคนนั้นไปตามทางที่พระองค์ชี้แล้ว ก็ถึงจุดหมาย ได้พบ ที่รมณีนี่เนี่ยและพระองค์ก็ตรัสว่าที่รมณีนั้นคือนิพพาน นี่คือคำอุปมาอุปไมย รปณียะ ภูมิภาโคนั่นแหละ เป็นคำอุปไมยสำหรับข้ออุปมา ว่า สำหรับอุปไมยนิพพานเป็นอุปมาของนิพพานนะ เนี่ยคำว่ารมณีย์สำคัญอย่างนี้นะเรียกว่า ให้นึกถึงรมณีย์นะ เหมือนกับคนเดินทางไปแล้วได้พบรมณีย์คือบรรลุนิพพานนะ ก็ในทางวัตถุก็หมายความว่าเหมือนกับว่ารมณีย์เนี่ยเป็นสุดยอดแล้วใช่ไหม แล้วก็มาทางที่แท้ที่จริงต้องการให้บรรลุนิพพาน แต่เอามาเทียบ เป็นว่า บรรลุนิพพานคนที่ไปถึงจุดหมายที่รมณีย์คือบรรลุนิพพาน เพราะฉะนั้นถ้าคนไทยเราเนี่ย มีความขยันหมั่นเพียรมีความสำนึกที่จะดูแลรักษาถิ่นของตนให้ดีงามเป็นรมณีย์มีน้ำมีต้นไม้พรั่งพร้อมบริบูรณ์ เนี่ยมันเป็นการปฏิบัติธรรมขั้นพื้นฐานแล้วเลยพร แล้วต่อจากนั้นเขาก็อยู่ดีกัน แล้วก็เพื่อไม่ทำร้ายอะไรก็รักษาศีลห้าใช่ไหม เป็นตัวกำกับคนไว้ แต่มันไม่ใช่ตัวแท้ พระพุทธเจ้า หลักธรรมในพุทธศาสนาเนี่ยที่คู่กันมันจะต้องมีบวกกับมีลบ ศีลห้านี่เป็นฝ่ายลบกัน ไม่ผิด หลักธรรมสำคัญที่สุดที่ท่านย้ำมาในประเพณีพุทธศาสนา คือสังคหวัตถุสี่ มันหายไปไหน นะในเมืองไทยเนี่ย มันแทบจะหายเลยนะประเพณีของคัมภีร์นี่จะต้องย้ำ สังคหวัตถุสี่นี่เป็นประเพณีของสังคมพุทธ ให้ดูในสิงคาลกสูตรเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้า อรรถกถาเวลาเล่า สิงคาลกสูตรเนี่ย บอกวันนั้นพระพุทธเจ้าแสดงขี้วินัยแก่ในสิงคาลกะใช่ไหม เนี่ยสิงคาลกสูตรก็คือขี้วินัยวินัยของเขาฤหัสถ์ แล้ววินัยของเขาฤหัสถ์นี่เราพูดถึงไหม นะเราลืมหมดสิงคาลกสูตรนี่เป็นแบบแผนที่ชาวบ้านจะต้องประพฤติปฏิบัติธรรมขั้นเนี้ย ขั้นที่ท่านบอกว่าที่จะทำเนี่ย เราทิ้งไปได้ยังไงฐานไม่มี แล้วก็ไปเอาอะไรแต่อะไรมันจะ งอนแง่นนะถ้าฐานไม่มี มูลไม่อยู่โคนต้นไม้ไม่อยู่ไอ้ทำ ทั้งต้นมันคงอยู่ไม่ไหวใช่ไหม เพราะนั้นต้นมูลไอ้ตัวโคนไม้รุกขมูลเนี่ย ก็สำคัญมาก ดังนั้นก็ แปลว่าไอ้เรื่อง อะไรเมื่อกี้พูดไปถึงอะไรแล้วอาตมาเนี่ยตอนสมองมันชักยุ่ง
สังคหวัตถุ สังค
นะ
หวัตถุสิงคาลกสูตร
สิงคาลกสูตรเนี่ยแล้วขีวินัยเนี่ยจบด้วยอะไรรู้ไหม จบด้วยสังฆวัตถุ คาถาปิดท้ายของขี้วินัยสิงคาลกสูตร คือสังฆวัตถุ4ประการ พระองค์ตรัสว่า แม้แต่ในครอบครัวมันตั้งแต่ครอบครัวเป็นต้นไปสังคมมนุษย์เนี่ย ถ้าไม่มี4ประการนี้เหมือนไม่มีลิ่มยึดล้อรถไว้ โลกนี้สังคมนี้อยู่ไม่ได้ นะนี่สังคหวัตถุ4ทานปิยวาจาทัจริยาสมานัตตาใช่ไหม อันนี้ต้องคู่กับศีลห้า ที่มัคคมานพไปทำน่ะถ้าจับในหลักก็อยู่ในสังคหวัตถุ4เนี่ยแหละ แล้วก็ เราทำสังคหวัตถุ4แล้วกำกับคนไม่ให้ผิดด้วยศีลห้า ไม่ใช่อยู่ๆศีลห้า นอน <laughs> ก็คุณนอนคุณก็ไม่ต้องไปละเมิดศีลห้าใช่ไหม นอนก็จบใช่ไหมศีลห้าไม่ต้องทำเลย <laughs> มันมีทำอะไรจะทำอย่างแข็งขันแล้วก็คุณอย่าละเมิดอย่าไปทำผิดนี่ ศีลห้าก็กำกับตัวไปอีกทีหนึ่งเพราะนั้นรื้อฟื้นของเก่า ให้ที่มันถูกๆขึ้นมาสักทีนะ อันเนี้ย สำคัญมากเลยบอกอาตมาเอาว่ารมณีนี่เรื่องใหญ่มาก ขอให้เราเห็นความสำคัญอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ นะ เวลาพระไปหาวัดอยู่เนี่ย ท่านก็ยังเล่าเพราะต้องเป็นไปตามวินัยจะเข้าพรรษาแล้วพระองค์นี้ไม่มีที่ แล้วก็ไปถึงวัดหนึ่งนี่ท่านยกตัวอย่างไว้ เอ้า พระเข้ามาแล้วก็มาเขาก็เตรียมเข้าพรรษา มีพระที่มีหน้าที่เขาเรียกว่าเสนาสนะขาปกะ ก็ทำหน้าที่จัดให้ถือเสนาสนะกันหมดแล้ว องค์นี้มา ไม่ทันมาถึงวันเข้าพรรษาเขาจัดกันเสร็จแล้ว เพราะว่าพระองค์ที่จัดท่านบอกเสร็จแล้วเขาอยู่จัดเสนาสนะเรียบร้อยแล้ว เอ้าแล้วทำไงเราจะอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหมเข้าพรรษาแล้ววันนั้น พระที่องค์ที่อยู่ เพราะว่าท่านหาที่อยู่เองวัดนี้เป็นรมณีย์อยู่แล้วนี่ใช่ไหม นี่ศัพท์สำคัญวัดมันต้องเป็นรมณีย์บอกวัดนี้เป็นรมณีย์แล้วท่านหาเองจะอยู่ที่ไหนก็เอา <laughs> รมณีย์สำคัญมากเพราะว่ามีเรื่องเล่าเยอะอาตมาเล่าอีกเรื่องก็ได้ นะพระเนี่ยท่านย้ายไปอยู่โน่นบ้างอยู่นี่บ้างไปป่าโน่นบ้างไปป่านี้บ้าง คราวหนึ่งพระสารีบุตร อัครสาวกนะพระโมคคัลลาด้วยก็ไปอยู่ที่ป่าโคสิงคสารวัน สารวันก็คือ ป่าไม้สาระ ชื่อโคสิงคะ แปลว่าเขาโค นี่ พระสารีบุตรก็ไป พักที่นั่น พระโมคคัลลานะก็พักที่นั่น พระมหากัสสปะ ก็ไปที่นั่นด้วยแต่ว่าอยู่คนละเสนาสนะอยู่คนละวิหาร <laughs> อยู่ในกุฏิ เนี่ย ทีนี้ก็ ตอนเย็น พระที่ท่านกระจายกันอยู่ท่านก็นึกคือท่านจะนึกกันเอง แม้แต่เป็นพระอรหันต์ผู้ใหญ่แล้วนะ ก็ยังต้องนึกถึงว่าจะไป พบกับพระ ที่ท่านเป็นผู้ที่นับถือสูงกว่า แล้วก็ แสดงธรรมให้ฟัง มหากัสสปะ ก็ชวนพระอานนท์มาด้วย เพราะเราไปหา พระสารีบุตรกันหน่อยพระอัครสาวกจะเรียกว่าหลวงพ่อก็ได้ <laughs> ไปหาหลวงพ่อสารีบุตรนะ มหากัสสปะ ก็ชวนพระอานนท์ ไปถึงที่นั่น เดี๋ยวอาตมาจะจำผิดพระอานนท์นี่น่าจะไปกับอีกองค์หนึ่งชักงงแล้วอย่าไปถือนะไปกับอีกองค์ก็มหากัสสปะก็ไปละคือองค์นี้ไปแล้วองค์นั้นไปอาตมาก็ชักจำผิดจำพลาดว่าองค์ไหนไปกับองค์ไหน นี่พระอานนท์ก็ไปกับมหากัสสปะหรือใครคนหนึ่งพอไปถึง พระสารีบุตรก็กล่าวคำต้อนรับ ปฏิสันถานว่าโอ้ท่านอานนท์ แล้วท่านก็ พูดไปถึงว่าเป็นผู้อุปถากพระพุทธเจ้าอะไร ท่านมาที่นี่ดีแล้ว ที่ป่าโคสิงคสารวันนี้ เป็นรมณีแน่เอาเลยนะนี่คือเริ่มต้นปฏิสันถานเป็นรมณีเวลานี้ ทั่วป่า โคสิงคสารวันนี้ ไม้สาละกำลังผลิดอก บานสะพรั่ง กลิ่นหอมฟุ้งตลบไปทั้งป่าว่างั้นเลยนะ นี่คือรมณีนี่นะ เนี่ยขึ้นต้นเลยนะ ก็หมายความว่าใช้เป็นคำต้อนรับเชิญเถิดท่านอานนท์ที่นี่เป็นรมณีนะ แล้วก็พระอานนท์ก็ เข้าไป แล้วต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของท่านจะแสดงธรรมอะไรต่างๆแล้วก็มี ตอนหนึ่งเนี่ยท่านก็ถามพระอีกองค์หนึ่ง ว่า ดูก่อนท่าน ป่าโคสิงคสารวันนี้ จะงามด้วยภิกษุ เช่นไร <laughs> เนี่ยป่านี้จะงามด้วยภิกษุเช่นไร จะโสภณะนะงาม ก็ ทายกันท่านก็ตอบกันว่าต้องมีภิกษุที่มีความประพฤติดีอย่างนี้งี้รู้ธรรมอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ ก็จะทำให้ป่านี้งามใช่ไหมฮะ เนี่ย ถิ่นที่อยู่อาศัยอะไรมันก็สัมพันธ์กับมนุษย์ที่อยู่ นั้นพระพุทธเจ้าจะไม่ทิ้งเรื่องเหล่านี้ เรื่องรมณีนี่เรื่องใหญ่เลยเพราะฉะนั้น ก็เลยว่าไหนๆ เวลานี้ประเทศไทย และทั้งโลกก็กำลังประสบปัญหาเรื่องของธรรมชาติ ฝุ่นควันมากมายเป็นพิษ ป่าไม้กำลังหมด สูญหายไปจาก เมืองไทยซะแทบจะไม่เหลือเนี่ย ถ้าเราฟื้นรมณีย์ได้เท่านั้นนะ ปัญหาหมดเลยนะ รมณีย์ก็หมายถึงไม่มีฝุ่นควัน แน่นอนได้รมณีย์นะ ต้องให้เป็นที่รมณีย์ ใน เถรคาถาเนี่ย ท่านรวบรวมคาถาของพระเถระที่เป็นพระอรหันต์และที่ปฏิบัติเพื่อเป็นอรหันต์เนี่ย พระเถระพระอรหันต์แล้วรวมทั้งพระภิกษุณีด้วยนะ เถรีคาถา ท่านก็จะบรรยายความรู้สึกของท่าน ในการที่ปฏิบัติธรรมที่เราเรียกว่าปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ย แล้วก็ท่านได้ ชื่นชม การปฏิบัติแล้วก็ได้ก้าวหน้าอย่างไร มันก็สัมพันธ์ไปกับ บรรยากาศสิ่งแวดล้อมท่านก็จะบรรยาย ทั้งท่านที่กำลังปฏิบัติและท่านที่เป็นพระอรหันต์ อย่างคาถาของพระมหากัสสปะเถระเนี่ยเป็นพระอรหันต์ยิ่งใหญ่ใช่ไหมผู้ประธานสังคายนาดูสิเราไปอ่านคาถาของพระมหากัสสปะอะไร นะ พระมหากัสสปะแต่เช้า ลงจากเขา เดินไป ในหมู่บ้านในเมือง บิณฑบาต บิณฑบาตเสร็จแล้วกลับจากบิณฑบาตก็เดินขึ้นเขา ถ้าเดินขึ้นเขาไปท่านก็บรรยายชมป่านะ บอกว่า เราเดินมานี่เห็นมีต้นไม้ต่างๆมีต้นกลุ่ม เรียงรายเป็นทิวแถวมีเสียงช้างร้องมีอะไรต่างๆว่าเป็นที่รมณีรื่นรมหนอว่างั้นนะ เยอะไปหมดคาถามหากัสสปะนี่ไปอ่านเองเยอะเลยนะถ้าเราหา แปลพระไตรปิฎกภาษาไทยให้เข้าถึงภาษาแล้วจะดีมากแต่ตอนนี้เรายังไม่ชำระ คำแปลพระไตรปิฎกภาษาไทยให้มันเรียบร้อยปล่อยกระจังเลยพระไตรปิฎกภาษาไทยเนี่ย ไม่ได้เอาเรื่องเอาราว น่าจะมาชำระกันให้มันดีให้มันเป็นประโยชน์ไหนๆเป็นพระไตรปิฎก แล้วทำไมปล่อยอย่างนั้นก็เอามาให้คนไทยได้เข้าถึงอ่านให้รู้เรื่องอ่านให้ซาบซึ้งนะมันจึงจะดีแล้วก็จะได้เห็นเลยว่าคาถารมณีนี่เป็นยังไง พระกาลุทายี จะนิมนต์พระพุทธเจ้า เสด็จไปโปรดพระพุทธบิดาที่เมืองกบิลพัส คงจะทราบใช่ไหมพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วอยู่ที่ราชคฤห์เนอะ โอ้พระเจ้าสุโธทนะทรงสดับ ข่าว พระโอรส โอ้ตอนนี้ เป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะต้องนิมนต์ มาเยี่ยมถิ่น มาเมืองกบิลพัส โอ้พระองค์ก็ทรงคิดถึงมาก ก็ส่งอมาตย์ไป นะให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามา อมาตย์ไปคนแล้วคนเล่าบวชหมด <laughs> ไม่นิมนต์สักที เอาอมาตย์ใหญ่คนหนึ่งชื่อว่ากาลุทายี ส่งพระกาลุทายีอมาตย์กาลุทายีมหาอมาตย์เลยนะไป ท่านผู้นี้ไปอ้าวบวชเหมือนกันเลย บวชเสร็จแล้วแต่องค์นี้ไม่ลืม ไม่ทิ้งไม่ใช่ไม่ลืมทุกองค์ต้องไม่ลืมแต่ว่าโดยมากทิ้ง บอกว่าหมดธุระและฉัน บรรลุธรรมแล้วนะหมดธุระ นี้พระกาลุทายีท่านไม่ทิ้ง ท่านก็รอเวลาพอถึงตอน ใกล้จะออกพรรษาเนี่ยตอนนั้นก็ จะได้เวลาเหมาะ พอจะออกพรรษาแล้วมองไปข้างหน้าเดี๋ยวจะถึงเวลาสิ้นฝนแล้วจะเป็นฤดูอะไรเอ่ย ฤดู ร้อน แล้วก็ ฝน แล้วก็หนาวใช่ไหม อันนี้เรารู้แค่3ฤดูยังไม่ถูก นะ ที่จริงฤดูทางเหนือของอินเดียมัน6ไม่ใช่3ทีนี้ ฤดูฝนวัสานะเป็นฤดูที่1แล้วก็เราก็มา2เหมันใช่ไหม เหมันฤดูหนาวใช่ไหม แล้วก็ไปคิมหันฤดูร้อนอันนี้คือฤดูที่เรานับกัน3ฤดู ฤดูฝนเนี่ยแบ่งเป็นครึ่งแรก ครึ่งแรก เป็นวัดเป็นฤดู ฝนและตอนท้ายเป็นสารทฤดู ไทยเราแปลว่าฤดูสารท คือปลายฝนฤดูข้างปลายฝน เป็นฤดูที่ ธรรมชาติ สดสวยงดงามมากคือฤดูใบไม้ร่วง <laughs> สรทะฤดูคือฤดูใบไม้ร่วงมีวันเพ็ญเดือน12คือวันลอยกระทงเป็นจุดสังเกต นะวันลอยกระทงก็คือวัน สำคัญของสารทะฤดูฤดูใบไม้ร่วง พอจบสารทะฤดูฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็เข้า ฤดู หนาว ฤดูหนาวก็มี สิสิระฤดูฤดูยะเยือก แล้วก็เหมัน ตอนนี้สมองมันกลับไปแล้วเหมันและสิสิระนะ <laughs> เหมันก่อนเหมันก็ฤดูหิมะเสร็จแล้วก็มาเป็นสิสิระฤดูยะเยือก ทีนี้ เมื่อกี้เล่าถึงพระกาลุทายี ก็มาเป็นพระอรหันต์แล้ว รอจะออกพรรษา แล้วเดี๋ยวก็จะวัสสันตฤดูใช่ไหม นี่แหละพอวัสสานะสิ้นก่อนคิมหันมีวัสสันตฤดูฤดูใบไม้ผลิ โอ้ทางเสด็จ จากเมืองราชคฤห์ไปกบิลพัสเนี่ย จะสวยสดงดงามหญ้าก็ขึ้นใหม่ต้นไม้ก็ผลิดอกออกใบสวยงามทีนี้ พระกาลุทายีก็บรรยายเป็นคาถาชมป่าชมเขาทะเลสาบอะไรต่ออะไรทางที่ผ่านไปจะถึงกบิลพัสเนี่ยเป็นคาถาที่มีชื่อเสียงมาก คาถาของพระอรหันต์นะเลยบอน นี่แหละชมรมณี พระอรหันต์จะมาคู่กับรมณีนะ แล้วตัวพระอรหันต์เองจบไงรู้ไหม พุทธเจ้าตรัส แม้แต่ที่ที่ ไม่เป็นรมณีมันแย่เต็มที พระอรหันต์ไปอยู่ที่ไหนที่นั้นไซเป็นรมณีนี่ กลายเป็นว่า พระอรหันต์คู่กับรมณีใช่ไหม ท่านก็ไปเลือกอยู่ที่รมณี แม้แต่ที่นั้นไม่เป็นรมณี ตัวท่านเองเป็นรมณี นะทำให้ที่นั้นน่ารื่นรม คนเขา ไม่สบายร้อนรนกลุ้มใจอะไรต่ออะไรมาเจอพระอรหันต์ สบายนะเป็นรมณีไปเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวพระอรหันต์เองก็เลยเป็นรมณีด้วย ตกลงว่าในที่สุดก็มาตัวพระอรหันต์เอง ที่ปฏิบัติธรรมไปบรรลุ จนกระทั่งได้ ถึงนิพพานตัวเองก็มาเป็นรมณีซะเองใช่ไหมจบที่รมณี พระพุทธเจ้าก็เริ่มที่รมณีจะปฏิบัติจะบำเพ็ญเพียรรมณีโยวตะภูมิภาโค พื้นถิ่นนี้ รมณีย์จริงหนอนะแล้วก็ประทับนั่งบนเพียนที่รุกขมูล จบแล้วก็กลายเป็นพระอรหันต์พระองค์ก็เป็นรมณีย์เองเลยใช่ไหม เนี่ยไปไหนก็พารมณีย์ไปหมด เพราะนั้น เนี่ยรมณีย์สำคัญพาฟื้นให้ได้เถอะนะ แล้วพุทธศาสนาจะมีความหมายไปหมดเลยเนี่ย มันทั่วประเทศเนี่ยมันจะเป็นรมณีย์นะประเทศไทยเนี่ย ให้ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็น ถิ่นรมณีย์ได้ไหม นะถ้าเมืองไทยเป็นถิ่นรมณีย์แล้วก็ ไม่ต้องกลัวทั่วโลกจะต้อง ชื่นชมและจะต้อง ยกเป็นเด่นเลยนะเป็นผู้นำของ ยุคอะไร อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็ได้นะ รมณีย์นี่ ถ้ารมณีย์อยู่ สิ่งแวดล้อมอยู่ใช่ไหม แน่นอน